ค่ะในส่วนนี้ก็จะมีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้มาถึงที่นี่แล้วนะคะก็คงจะขณะที่รอคีตาชลีนี้ก็จะกราบเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ โกศัยสุขค่ะเรียนเชิญคุณสมศักดิ์นะคะหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่นะคะใหม่จริงๆค่ะเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวานนี้นะคะเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ค่ะ
นมัสการหลวงพ่อและก็สมณะ ทุกรูปนะครับแล้วก็พี่จำลอง อาจารย์สศิวลักษณ์ แล้วก็ญาติธรรมที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมก็ไม่ เพิ่งทราบจากคนอื่นว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่จำลอง นะครับพอรู้เมื่อวานก็มีการประชุมกันก็เลยตื่นขึ้นมาก็ดีใจมากนะครับที่ได้ มีส่วนร่วม ผมพี่กับพี่จำลองนั้นที่จริงรู้จักกันมานานแต่ที่มาร่วมต่อสู้ครั้งแรก ที่ขับไล่เผด็จการรสช.เมื่อปี 35 ตอนนั้นใช้ชื่อว่าสมาพันธ์ ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับก็ ในเหตุการณ์พฤษภา ที่ ก็โดน ถล่ม ก็รอดกันมาได้นะครับก็ยังไม่ถึงชีวิต จำได้ว่า ไม่เป็นไรครับตอนที่ กระสุนนัดแรกเมื่อตอน ตีสองเวลา ตีสองสี่สิบ นาที ที่ หน้าวัด ที่สะพานผ่านฟ้านั่นแหละครับ ก็บังเอิญ ทหารก็เข้ามาเยอะแล้ว พวกเราก็ประชุมกัน หลายคนก็ลงมติพี่จำลองบอกว่าอย่างนี้มากๆอย่างนี้สถานการณ์นี้ต้องคุณสมศักดิ์เลยเอาอยู่ <laughs> ที่ประชุมก็ไม่มีมติผมก็เลยขึ้นพักก็โดนยิงเลย แต่ก็ไม่ได้ถูกอะไรนะครับเครื่องเสียงก็ดับแล้วพวกเราก็ ไม่มีเครื่องเสียงเลยตอนนั้นแล้วพอวัดรุ่งขึ้น พี่จำลองก็หลังจากปรึกษากับพวกผม รู้สึกมีคุณชัยวัฒน์ด้วยที่โรงแรมมาเชติกเดี๋ยวพี่รองก็ โดนทหารอุ้มเข้าไปจับ นะประมาณบ่ายสอง นั่นคือการต่อสู้ครั้งแรกที่ขับไล่เผด็จการ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใกล้ชิดกันเรื่อยมาส่วนสันติอโศกมีพระผม รู้จักตั้งแต่ปี 2526 ก็มีส่วนญาติธรรม เมื่อกี้พี่บุญชูซึ่งเป็นพนักงานขับรถเป็นรุ่นเหมือนกับครูอาจารย์ผมนะ ก็มาอยู่ที่นี่ตอนนี้อายุ 84 ปี นะพี่บุญชูสวนประเสริฐก็เป็นแบบอย่างก็ทำให้ เข้าใจกันแล้วครั้งแรกน้องชายผมเสียก็ได้พานิมนต์พระสันติอโศกไปสวดในวัด โคกสมานคุณซึ่งไม่ได้มนต์พระเจ้าภาพสวด ก็ มีความแปลกๆพอสมควร นะผมจำได้หลวงพ่อที่ไปสวดบอกว่ารู้สึกว่า เขาตีกลองแล้วอาตมาจะไปแล้ว ก็เลื่อมใสศรัทธา ในคำสอนเพราะว่าผมเองก็ติดตามศึกษาเรื่อง ธรรมะของอาจารย์พุทธทาสธรรมิกสังคมนิยมผมอ่านมาแล้ว7 เที่ยว ของอาจารย์พุทธทาสนะครับแล้วก็ตอนผมไปทำ ศึกษา ปริญญาโทและวิทยานิพนธ์ผมก็เอาอาจารย์พุทธทาสเนี่ยไปอ้างก็ถกเถียงกับอาจารย์พอสมควรโดยเขาบอกว่าอาจารย์พุทธทาสเป็นใครเพราะผมว่าอาจารย์พุทธทาสไง ไม่รู้จักเหรอ อะไรนะครับก็เป็นประเด็นเป็นปัญหาในเชิงความรู้สึกนึกคิดว่า ผมว่าคำสอนต่างๆของอาจารย์พุทธทาสก็เถียงยาก อ่านแล้วถกเถียงเกือบไม่ได้เลยนะครับทุกอย่างรู้สึกจะเป็นสัจธรรมหมด ดังนั้น กระบวนการขับเคลื่อน กับพี่จำลองก็ได้ต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วก็ในเหตุการณ์ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ตอนนั้นพี่จำลองก็กำลัง ไปประท้วง ชุมนุมนะครับที่เรื่องจะเอาเหล้า ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผมก็ไปนะตอนนั้นยังดีกับหมอเหวงครูประทีปอยู่นะ <laughs> ผมไม่ได้โกรธอะไรกันละแต่ว่าตอนหลังก็ไปแจ้งความพวกเราว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ก็ไม่ว่ากันไม่เคยโกรธนะครับก็ไปผมก็ เป็นความคิดของผมเองแหละบอกพี่ลองพาทักษิณมานะพี่ลองต้องเอาคืนจับใส่หม้ออะไรเนี่ยไปนั่งคุยกับพี่ลองก็ไปเสนอวิงวอนนะแต่ตอนหลังทุกอย่างพี่ลองทุกคนก็รู้ว่าพี่ลองเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองพวกเราก็เหมือนน้องเหมือนนุ่งมีอะไรก็ ผมก็ขอคำปรึกษาพี่จำลองเป็นพิเศษ นะครับ ใน5แกนนำอะไรก็เราคิดร่วมกันแหละแต่ว่าส่วนมากก็จะคุยกัน ก่อนจะลงมติอะไรก็เริ่ม คุยกันก่อนว่าเรื่องนี้พี่ลองว่ายังไงบ้างอะไรบ้างก็เป็นไม่ใช่เล่นเส้นนะครับไม่มีเส้นอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะว่าเราจะเสนออะไรเข้าไปบางทีเราก็ต้องมีที่ปรึกษา ฉะนั้น วันนี้ก็มีความสุขแล้วก็วันครบรอบ75 ปีของพี่จำลอง ผมมาที่นี่ทีไรผมบอกว่าผมรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดเวลาไปนั่งที่ไหนก็ตามถ้ามาที่สันติอโศกผมรู้สึกว่าไม่ต้องมีรปภ. ถ้าไปอื่นแล้วรู้สึกว่าคนเขาบอกไม่แน่ใจฉะนั้นถ้าเราทำให้ประเทศไทยมีความปลอดภัยในทุกพื้นที่ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับจงมั่นใจว่าสิ่งที่เดินทางไปนั้น มันถูกต้องแล้ว แล้วถ้าเป็นคนดี ไอ้นี่หลักคิดของผมนะ ผมถือมาโดยส่วนตัวขอกราบเรียนว่าผมถ้าถูกคนชั่วด่านี่แสดงว่าผมดีแต่ถ้าถูกคนชั่วยกย่องผมซักสับสน ก็ชักจะต้องคิดว่ามันแปลกๆแล้วหรือยังไงฉะนั้นผมจึง ไม่ค่อยสนใจในเรื่อง คนเลวที่ด่าประจานนะครับมันเป็นการตอกย้ำว่าเราก็ยังพอไปได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไรคนชั่วๆมาเริ่ม ยุยงส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยมันเริ่ม ขยะแขยงและเริ่มคิดว่าความเป็นมนุษย์เราจะสูญเสียไปหรือเปล่า ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือความเป็นมนุษย์ คือมนุษย์ผมพูดตลอดว่าดีกว่าสัตว์ตรงที่มีศีลธรรม ถ้ามนุษย์ไม่มีศีลธรรมก็อย่ามาพูดเรื่องความเป็นมนุษย์เลยอันนี้ก็อยากจะ กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในสิ่งที่ดีๆ ในชีวิตเนี่ยก็ขอ ให้สิ่งเหล่านั้นนะครับจงได้ อยู่ในชีวิตของทุกๆท่านแล้วก็ขอให้พี่จำลองในฐานะที่เป็นวันเกิดครบ75 ปีจงให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่พึ่ง ในเป็นแบบอย่างนะเป็นแบบอย่าง คนที่จะ เป็นแบบอย่างไม่ใช่ดีแต่พูดและพูดอย่างทำอย่างนี่คือเลวมากกว่าคนที่ประกาศว่าฉันนี่เลวนะ ฉันนี่โจรนะ แต่ว่าปากไปอีกอย่างใจไปอีกอย่างพฤติกรรมอีกอย่างนี่ผมว่าน่ากลัวกว่าฉะนั้นพี่จำลองเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งปฏิบัติใครมาว่าแต่พี่จำลองนี่ผมเถียงตลอด โดยเฉพาะเรื่องมันยังมีคนว่านะและผมก็บอกมันคิดมาได้ยังไง นะ เงินก็ไม่เคยเอาบริจาคตลอดไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มีแต่ให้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 ตลอด เนี่ยความไม่เป็นเหตุเป็นผลเหล่านี้ผมคิดว่าเราอย่าไปวิตกหวั่นไหวจงเชื่อมั่นว่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องมีธรรมะนำหน้านั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องและยิ่งใหญ่ที่สุดของการเกิดมาชีวิตสั้นๆของความเป็นคนเนี่ยสั้นมาก นิดเดียวถ้าเปรียบกับระบบสุริยะจักรวาลนะแค่เหมือนเปลวแดดและพยับคลื่นแวบเดียวก็ไปแล้วทุกคนกำลังเดินเข้าไปสู่ความตายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความดีฉะนั้นผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับจง ได้ผนึกกำลังกันช่วยกันสร้างกระบวนการระบบคุณธรรมให้เกิดขึ้นเพื่อให้ระบบนี้ แพร่กระจายไปในสังคมไทยและจะสร้างสังคมไทยที่มีศีลธรรมให้กลับมาให้จงได้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณสมศักดิ์ค่ะท่านหัวหน้าพรรคค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ